ใต้ล่าฟ้าเขียวข้าเป็นใหญ่
นี่แหละท่าไม้ตายของจอมยุทธ
ทะเลสันโดษคลื่นเคียงสา
3จุดรวมยอด 5 ตำแหน่งสมดุล
นี่แหละท่าไม้ตายของจอมยุทธ
แดดตะวันออก เพียงข้าไม่รู้พ่าย ใต้ล่าฟ้าเขียวมีข้าเป็นใหญ่
วรยุทธ์ไต่ล่า รวมเป็นยอด